มันแนวพี่น้องเอ้ย
เจ้ามาแต่เฮือนหลังนั้นบ่
โดย
อ๋อ แต่ว่าลูกเจ้านี่เมืออยู่นำบ่ หรือว่าบ่ได้ หรือว่าอุ้มมาแต่เช้า
อุ้มมา
เมือนอนกับไผใช่อยู่เฮือน เมือนอนกับน้องชาย พ่อก็กินเหล้า ตั้งแต่เจ้าบ่มาลาวก็กินเหล้าแบบนี้บ่ เจ้าได้ยิน
โดย
บัดน้องน้อยสองคนนี่จ้ะ สบายดีเด้อพี่น้องเนาะ สบายดี มื้อนี้อยู่ที่บ้านโพนสว่างพี่น้อง มาหาลุงสมชายพี่น้อง หรือว่าพ่อน้องหมายเนาะ ก็พอดีว่าทางบ่าวจ้อยเพิ่นสิเอาผ้ามาให้พ่อน้องหมายเข็นเนาะ ก็เลยมานำเพิ่น แล้วก็สิมาถามเรื่องราวของจีนเนาะ จีนที่ว่าอยากซื้อตัวลูกลาวนำไปเป็นเมียเนาะ ก็อีตนอยู่ดอกพี่น้องเนาะ เป็นจั่งใดลาวจึงบ่ยอม แล้วก็สิบ่ให้ลาวยอมพี่น้องเนาะ แนวใดก็ตาม ไป บ่าวจ้อย Channel มื้อนี้น่ะ ไปบ่าวจ้อย ไป ข้อยย่างเขาก่อนเด้อ
เออ
ใช้ละผ้าเจ้าน่ะ
นี่ดิ ผ้าเขาสองอัน
มาให้ลาวเฮ็ดบ่
เออ ถือไปให้ข้อยได้ไหม
เอา เจ้าบ่ถือใช่บ่ ถือเองโลด
ถือเอาได้
ผ้าก็อยากให้ถือพี่น้อง ผ้าอันเดียว ถือบ่ ถือได้บ่ จะถือได้อยู่บ่ ก็บ่ได้ข้อยถือ
ได้
แต่น้องไม้ คือเหงาแท้ น้องไม้คือเหงาแท้นี่ เอา เจ้าบ่ได้อยู่เฮือนนอกพุ้นบ่
บ่ บ่สบาย
เจ้าบ่สบาย
โดย
นุ่งส่งบักหำน้อย คือแม่เราอยู่ได้ไปทางไหน ไปได้นายท่านเพิ่นเป็นจั่งใดนี่ บ่สบายบ่ เออ เปิดนั่นบ่
ใส่ไข่
ปานนั้นว่าเซาแล้ว สบายดีน้องหิน น้องหินบ่นี่ น้องหินบ่
โดย น้องหิน
เออ ผู้ไปนั่งผู้ไป น้องไม้ เอาคนน้อยไปนั่งผู้ เราอยู่เฮือนเรานอน ปลุกบ่ได้เด้ เรากำลังนอน ช่วงเราเละนะมา น้องไม้พี่น้อง เด้เราเริ่มลุกเลย เด้ เมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะพอแล้วเมาอาละวาดอีกแล้ว
ตั้งกล้องไว้
บ่สบายบ่น้องหมาย
โดย
แต่มื้อใดล่ะนี่
หลายมื้อละ
หลาย
3-4 มื้อละ
3-4 มื้อละ
โดย
น้องหมายบ่สบาย 3-4 มื้อแล้วบ่จ้อย
สบายดีน้องไม้
สบายดี
น้องนิ้วบ่นี่
บ่ฮู้กัน เบิ่งให้ดูนะ
เจ้าจะไปใช้แล้วล้มใส่น้องไหน
จะสิไปเบิ่งลาว
บ่จ้อยว่าเชียวผ้ามาให้แล้วเฮ็ด เราเมาแต่มื้อใดนี่แต่คืนนี้บ่เรากิน
แต่คืนนี้
นอนในหันใด
โดย
แต่ยังบ่ยาอยู่ปานนั้นว่ายาแล้วต้องเว้าไปซื่อๆเนาะ ตั้งตัวไปแล้วละ ตั้งแต่เจ้ามานี่บ่เราเริ่มกินหรือว่าเรากินแต่หึง
เรากินแต่เฮิง
ไปเขามามื้อนั้นเราบ่ได้เมาได้ ประสบเราบ่มีเงินบ่จ๊ะ
โดย
เจ้านอนอยู่เฮือนหลังนี้บ่เดี๋ยวนี้
บ่นอนอยู่เรือนหากะมามื้อเช้านี้
กลางเว้นเรามาอยู่น้ำน้องบ่
โดย บ่สำบาย คอนะ คอไข้ มันเป็นตุ่ม
ก็
และกินข้าวกินน้ำบ่ได้
เจ้านะ
โดย เว้าดังก็บ่ได้
กินข้าวกินน้ำบ่ได้
โดย มาสักยา
ชักแล้ว
สักแล้วมื้อเช้านี้ 3 เข็ม
ปะเตอ
มื้อวานนี้ก็ซัก มื้อซืนนี้ก็ซัก
ใครแน่จะภาษา
ยัง
ยังเจ็บ
โดย
อ๋อ
พ่อก็เมา เจ้าของก็เป็นไข้อีก เป็นไข้เป็นคอ เป็น
เขาเป็นแผล
น่าจะเป็นแบบ เป็นหวัดบ่ บ่แม่นเนาะ
บ่ฮู้คือกันถามน้องครับ
เจ็บบ่น้องกลางคืนกลืนน้ำลายก็เจ็บบ่
เจ็บ กินน้ำก็เจ็บ กินข้าวก็เจ็บ
อืม
เลยบ่ได้ไปหาหมอพี่น้องทุกข์ยากปากหมอง น้องสองคนได้ผู้ใหญ่นะไปใช้นี่
บ่อยู่
น้องก็บ่อยู่
โดย เขาไปดำนา
เขาไปรับจ้างบ่สองคนนะ
โดย
อืม
มาบ้านไปมาจากทำงานกับพอดีเป็นไข้เลย หรือว่าเป็นไข้นะว่าจังมา
บ่มาแล้วเป็นไข้
ແລ້ວອີ່ຕົນເນາະ.
อืม
ผู้พ่อบัดคันได้ทื่นเหล้าแล้วบ่ปากเราได้นะ
เดือนที่
ส่งเพิ่นกะหัวยาน
เอาจากกระติวมันเอา ส่งอ้ายเขาจัก ส่งน้าบ่าว
พากันพาน้องกินข้าวกับหยังมื้อเช้านี่
กินไข่
ไข่ไก่
โดย
น้องเพิ่นกินไข่ไก่
กินไข่ไก่ว่าเจ็บคอ
กิน เพราะว่าอักเสบเด้
กินมันบ่
คอเรา
เฮายังบ่ได้กิน
อ๋อ
กินแล้วมันเจ็บ
คาร่ำเอาตอนได้กินข้าวต้มเนาะ มันของอ่อนๆมันยังบ่บาดคอ
เจ็บคู่อันเนาะ ขนาดกินน้ำยังเจ็บ
โดย เอา
เจ็บบ่แม่นหวัดได บ่จ่อย
อืม
บ่ได้แม่นเป็นหวัดเป็นหยังเด้ เป็น คออักเสบ บ่ได้เกี่ยวกับหวัดได
คออักเสบ บ่ได้ไปหาแพทย์หาหมอเนาะ
แม่นอีหลีบ่ อันข้อยถามอีหลีว่า อัน ทางด้าน เวียด เอ้ย จีนเนาะ อยากมาอันขอเอาเจ้านะ
อีหลี
เออ
แต่ตอนไหนน้องหลาน
โดนแล้ว เดี๋ยวนี้ก็ลาวอยากได้อยู่ แต่ว่าบ่ไป
อืม
ซั้นลาวมาแหละโดนแล้ว
แต่ลาวมาน่ะเหิงแล้ว แต่ว่าอัน เดี๋ยวนี้ลาวก็ยังอยากได้อยู่
โดย
อ้าว คนไสนี่ รู้จักกันบ่
คนจีน
อยู่ไส อยู่ลาวนี่
อยู่จีน
อยู่จีนพู้น
โดย
รู้จักกับเจ้าแนวใดจ๊ะ
ตะกี้แชทนำกันอยู่ แต่ว่าเพราะว่าเฮาเอาเบอร์เฮาอยู่ เอาไว้อยู่หน้าโปรไฟล์ แล้วลาวน่าจะนำ GPS มา
อ๋อ
แล้วลาวเว้าสิมาขอมาแต่งเอา แล้วเมืออยู่พุ้น
ขอเมืออยู่ประเทศลาวพู้น
โดย
ไปเห็นกันอยู่ไสน่ะ
บ่เคยเห็นกันจักเทื่อ ลาวมาหาเลย
อ้าว เจ้าว่าลาวเห็นในยูทูบบ่จัก เพราะว่าได้ยินพ่อเจ้าว่าเห็นกันอยู่หว่างเฮ็ดงานว่ะ
บ่
เฒ่าแล้วบ่นางล่ะ
บ่ได้เฒ่า
ประมาณจักปีนะ
20 ปลาย
20 ປາຍປີ.
ສະແດງວ່າຍັງໜຸ່ມຢູ່ເນາະ.
ນ້ອຍກວ່າບ່າວໂອລິອີກ.
ນ້ອຍກວ່າແທ້ ລາວພັດຄົນຂີ້ຮ້າຍ ຄົນບໍ່ໄດ້ຫຼໍ່. ຄ່າດອງລາວຊິໃຫ້ພໍ່ເຈົ້າ 200 ລ້ານ ລາວ.
ໂດຍ.
ແມ່ນບໍ່?
ໂດຍ.
ອໍ.
ລາວວ່າຊິໃຫ້ຄ່າດອງ 200 ລ້ານກັບເຮັດເຮືອນໃຫ້.
ແຕ່ລາວຊິເອົາເຈົ້າເມືອພຸ້ນ ແຕ່ລູກເອົາເມືອນຳບໍ່ລະ?
ລາວບໍ່ເອົາລູກ.
ຫັ້ນເດ ລູກເພິ່ນບໍ່ເອົາ.
ເວົ້າງ່າຍຢາກໄດ້ແຕ່ແມ່ນະເນາະ.
ໂດຍ.
ຈະໄດ້ຈັ່ງວ່າຢາກໄດ້ແຕ່ແມ່ບາດນີ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊ່າງເປັນ ນ້ອງບ່າວຈ້ອຍ.
ກ່ອນລາວຊິມານີ້ຄຸຍກັນຈັກເທື່ອ ຫຼືວ່າບໍ່ໄດ້ຄຸຍເລີຍ?
ບໍ່ໄດ້ຄຸຍເລີຍ.
ວ່າແຕ່ກີ້ຫັ້ນໃດ?
ແຕ່ກີ້ແຊັດນຳກັນຊື່ໆ.
ອໍ ລາວພິມເປັນພາສາລາວບໍ່?
ໂດຍ.
ອໍ.
ແຕ່ບໍ່ຮູ້ວ່າລາວຊິມາ ລາວມາເລີຍ.
ອໍ
ຊ່າງເປັນເນາະ.
ໜຸ່ມຈີນມາຫານ້ອງໝາຍ ເລື່ອງຈິງເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຈົ້າກະມັກບໍ່ລະມາ ຫຼືວ່າບໍ່ມັກ?
ບໍ່.
ຈັ່ງໃດຈຶ່ງຕັດສິນໃຈບໍ່ເອົາຄ່າດອງຕັ້ງ 200 ລ້ານເນາະ?
ບໍ່ ເອົາ ເພິ່ນລາວໃຫ້ເມືອຢູ່ພຸ້ນ.
ບໍ່ຈັກເມືອເນາະ.
ໂດຍ.
ຄ່າດອງແພງອີ່ຫຼີເດ້ 200 ລ້ານ.
ຄັນເມືອຢູ່ພຸ້ນນ້ອງໝາຍກໍບໍ່ເຫັນລູກແລ້ວ.
ແມ່ນແລ້ວ ເທື່ອເພິ່ນຕົວະໄປຂາຍກໍມີເດ້.
ຂ້ອຍຊິຮູ້ຈັກເນາະ 200 ລ້ານ.
ເງິນບໍ່ໜ້ອຍເດ້ ບໍ່ເຄີຍເຫັນດອກຂ້ອຍເງິນ 200 ລ້ານ ເຈົ້າເຄີຍເຫັນບໍ່ ບ່າວຈ້ອຍ?
ບໍ່ ຈັກໜ້າຕາມັນເປັນແບບໃດ.
ມັນແນວພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເຈົ້າມາແຕ່ເຮືອນຫຼັງນັ້ນບໍ່?
ໂດຍ.
ອໍ ແປວ່າລູກເຈົ້ານີ້ເມືອຢູ່ນຳບໍ່ ຫຼືວ່າບໍ່ໄດ້ ຫຼືວ່າອຸ້ມມາແຕ່ເຊົ້າພຸ້ນ?
ອຸ້ມມາ.
ເມືອນອນກັບໃຜຊະຢູ່ເຮືອນ? ເມືອນອນກັບນ້ອງຊາຍ. ພໍ່ເພິ່ນກິນເຫຼົ້າ ຕັ້ງແຕ່ເຈົ້າບໍ່ມາລາວກໍກິນເຫຼົ້າແບບນີ້ບໍ່ ເຈົ້າໄດ້ຍິນ?
ໂດຍ.
ບັດນ້ອງນ້ອຍສອງຄົນນີ້ຈ້ະ?
ກິນເຫຼົ້າກໍຢູ່ນຳພໍ່ຫັ້ນແຫຼະ ພໍ່ເມົາກໍເຂົາກໍຫຼິ້ນສອງຄົນເຂົາ ກາງຄືນກໍພາກັນນອນຢູ່ຕາລາງຫັ້ນແຫຼະ.
ຈ້ະ.
ຍຸງຊ່ຳຊິກິນເນາະ.
ຕາຢາກຮ້າຍອີ່ຫຼີເນາະ ບ່າວຈ້ອຍ.
ແມ່ນ ກິນບໍ່ແມ່ນຫຍັງດອກ ເດັກນ້ອຍເຂົາບໍ່ຈັກຄວາມວ່າຫຍັງ ຍຸງຫາມ.
ຕາຢາກຮ້າຍອີ່ຫຼີເດ້.
ຢາກໃຫ້ບ່ອນວ່າເຮັດບໍ່ຈັກທີບຫັ້ນນະ. ລາວຢາບໍ່ໄດ້ອີ່ຫຼີກິນເຫຼົ້ານີ້ ລາວຢາເທື່ອໃດລາວກໍກັບຄືນມາກິນ ຢາເທື່ອໃດກໍກັບຄືນມາກິນ.
ແມ່ນ.
ເຈົ້າໄປເຮັດງານກໍຈົນບໍ່ສະໜິດໃຈເນາະ ປົບໄປ ປົບມາເນາະ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ເຈົ້າບໍ່ຄິດຢາກຫາຜົວມາຢູ່ນຳບໍ່?
ບໍ່.
ຖາມອີ່ຫຼີໄດ໋ນີ້ ຖາມແບບຄວາມຈິງເນາະ.
ບໍ່ຢາກໄດ້.
ຍັງບໍ່ຢາກໄດ້.
ມັນເປັນການສ່ຽງດວງເນາະ.
ໂດຍ.
ຜົວກໍໄດ້ ສ່ຽງດວງໄດ໋ບໍ່ຈ່ອຍ.
ແມ່ນນັ້ນແຫຼະ.
ໄດ້ຜູ້ດີກໍດີ ໄດ້ຜູ້ບໍ່ດີບັດແຮ່ງທຸກຕື່ມ.
ແຮ່ງປວດຫົວຕື່ມເດ້.
ເປັນການສ່ຽງດວງ ນ້ອງໝາຍລາວບໍ່ຢາກໄດ້ ຕັ້ງແຕ່ເລີກກັບຜົວກໍບໍ່ມີຜົວອີກເລີຍ.
ເລີກກັບຜົວນີ້ກໍມີຜູ້ບ່າວມາຈີບຢູ່ບໍ່?
ບ່າວຈີນແລ້ວເນາະ ນ້ອງໝາຍ.
ມີຢູ່ ແຕ່ວ່າບໍ່ເອົາ.
ອັນນີ້ໄດ້ແມ່ນໄດ້ວ່າຖາມເພື່ອຫາຜົວໃຫ້ນ້ອງ ເພາະວ່າຄັນເຮົາຢູ່ຕົວຄົນດຽວນີ້ມັນກໍລຳບາກກວ່າຢູ່ສອງຄົນພີ່ນ້ອງ. ເພາະແຕ່ວ່າເຮົາຊິຫາຄົນທີ່ແພງລູກເຮົານະມັນຍາກເນາະ ບ່າວຈ່ອຍ.
ແມ່ນ. ລູກກະຄວາມດື້ເນາະ.
ແມ່ນ.
ບາງຄົນເຂົາກໍບໍ່ມັກ ມັກຢູ່ດອກທີແລກ ຢ້ານຕໍ່ໄປນັ້ນຕິ.
ມັກແມ່ແລ້ວ. ພໍ່ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ອາລະວາດບໍ່ ເມົາຮອບນີ້ ຮ້າຍຢູ່ບໍ່?
ຮ້າຍ.
ຮ້າຍຄືເກົ່າຫັ້ນນະ?
ໂດຍ.
ບໍ່ໄດ້ຢາເນາະ.
ຮ້າຍຈັ່ງໃດ ຮ້າຍເຈົ້ານະ?
ໂດຍ.
ອ້າວ ດຽວວ່າເມົາແລ້ວກໍນອນໄປເນາະ.
ຮ້າຍໄປເບິດເນາະ ຮ້າຍທັງລູກທັງເຕົ້າແລ້ວເນາະ.
ໂດຍ.
ລາມໄປໝົດ.
ບໍ່ດື້.
ເດີ ເດີ ຄົນນ້ອຍເດີ. ຮ້າຍລາມໄປເບິດ ບ່າວຈ່ອຍ. ເດ້ລະລູກ ບ່າວຈ່ອຍ.
ດຽວຊິໄປເອົາມີດ ເອົາ
ເອົາມີດໃຫ້ລາວບໍ່?
ແມ່ນ ເອົາ ຢາກພາ <laughs> ໃຫ້ລາວຕີໃຫ້ໃໝ່.
ໂອ້ ລາວຍັງບໍ່ທັນໄດ້ຟື້ນດອກ.
ຝາກນຳນ້ອງໄມ້ຂ້ອຍກໍໄດ້ ບອກລາວໄດ້ເດີ.
ໂດຍ. ລາວຢາກມາບໍ່ໄດ້ ອາຈານຕີ.
ລາວກໍຍັງເຮັດຢູ່ດຽວນີ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ເຮັດກັບພ້າກັບມີດນະ ແຕ່ວ່າຍາມລາວຢາເມົາພຸ້ນເດ້ ລາວຈັ່ງເຮັດ.
ແມ່ນຫຍັງນະ?
ຫຳນ້ອຍ ຂີ້ດື້ເດ້ຫຳນ້ອຍ. ລາວງໍແງ ແມ່ນລາວຢາກນອນບໍ່ເຈົ້າ?
ໂດຍ.
ລາວຕື່ນແຕ່ເຊົ້າບໍ່?
ໂດຍ.
กลางคืนบ่ได้ไห้บ่
ไห้
ไห้อยากกินนมนี่บ่
บางทีพ่ออยากอยู่นำพ่อ
อยู่นำ
เดี๋ยวนี้
อยากอยู่นำพ่อ
อยู่แต่นำพ่อโดย ตื่นมาบ่เห็นพ่อแล้วไห้
เราติดเนาะ
โดย
เจ้าไปเฮ็ดงานแล้วเราติด
แล้วเจ้ายั่วอันนี้ได้จ้ะ
เอา ไปพาให้เราพาลูกไปหานอน ไปจ้ะ
ไป
นั่นเลยเดี๋ยวเขาจะไปสัมภาษณ์พ่อแล้วเนาะ
อืม
ไป พาไปหานอนลูกละ เราลูกน้อยพี่น้องต้องเข้าใจเนาะ มาเด้อบ่าวจอย เอาผ้ามาให้เราเห็นเด้อบ่าวจอย มาได้ไหม ถือมาโลดมาถามเราก็เราจะเฮ็ดบ่ คันเราจะเฮ็ด โอ้ยเราจะเฮ็ดอีหยัง นี่แหละ โอ้น้องไม้ ตีบ่ผ้านะ บ่าวจ้อยเชียวผ้ามาให้นี่
เอามาแล้ว
วัดช่วงพุ่นเนาะ
ช่วงสักค่อยบ่ได้เมา
เฉพาะ บ่ได้เมาช้ำ ฝนตกวันนี้สิเฮ็ดได้บ่เด้เราบ่ได้เมา
ลุกนะแม่ มาหาบัดนอน
นอนนอน
ลุกนะแม่แต่ว่า ถามเลย
เอามาได้ไหมเอามาป้าไว้ให้เราได้ไหมอาจารย์
เออพาอยู่รถ
โอ้
หางานให้เราพอได้เราได้ซื้อขนม
เอา
ให้ลูกให้หลาน เนาะ
นอนดิ
หยังแล้ว
ไม่นอนก็นอน
อยากนอนติ คืนนี้บ่ได้นอนบ่
นอนอยู่ดอก
ฮะ
นอนอยู่ดอก
อ๋อ
นอนหั่นแหล้วเราว่าบ่จ้อย
คืนแล้วก็นอนอยู่
ลิ้น
นอนดิ้นเนาะ นอนในนี่เมื่อคืนปะ
มาถึง
อ๋อคิดว่านอนในนี่ดอก คือสิบ่หนาวแท้ นั่นผู้สาวจะบ่ย่างบ่ย่างมา โอ้
เอาจอก
<laughs> เอ้าเราว่าผู้สาวเราเนาะขอจักแล้ว
เดี๋ยวเด้อ จะมักบ่
เว้าอะไรว่าตรง
เว้าแล้วเว้าความจริงแล้วนะมักก็สิติดต่อกันนี่
ๆอืม มื้อนั้นคือเว้าซั่นอ้าว
เพิ่นมักบ่มื้อนั้นน่ะบ่บ่จ้อย
เหยาะสิเหยาะบ่บอด
โอ้ยอบ่ เออ
ค่อยสิเอาคนเห็นนำค่อยสิเอา บ่เอาดอก ระดับข้อยหั่นบ่
คนได้รับเจ้าได
บ่เอาเนาะ
จักสิไปเฮ็ดจัง แบบพื้น
เจ้าน่าจะไปเอาพื้น
คันแม่นว่าตีเล็กใหม่นี้เจ้าเอาเท่าใด
เจ้าบ่
แม่นเล็กข่อยเองนี่
แสนหนึ่ง
100,000
เจ้ามีเล็กบ่บ่จอย
หมอถามเราก่อน เผื่อมี
เดี๋ยวเจ้าเอาบาจักเด้อมาแล้วล่ะปั่นข่อยอันหนึงเด้อ
บาจักมันใช้ข่อยบ่ได้มีบาจัก
เอาน้ำพ่อแฝดเนาะ
เออ
มีได้อพ่อแฝด
ข่อยบ่ได้เป็นคนตัดไม้ตัดตอก
นี่ล่ะพี่น้องเนาะพ่อน้องไม้ เอานั่นมาให้เราเฮ็ดบาดนี่
แม่นอย่าไปเอามีดให้เราเฮ็ดถึงนะ
ไปไปบ่จอย
น้อยๆเนาะลวงมาได้ยังไง
จังมือสิแล้วบาดนี้พ่อน้องไม้
มื้ออื่นมาเอาละ
มื้อนี้เจ้าสิลุกเฮ็ดได้บ่มื้อนี้
ได้
ได้แล้วคนบ่ได้เมาเนาะ คนอยากนอนซื่อเนาะ
โอ้ยนอน
อยากนอนซื่อๆได้พี่น้องเอ้ยก็บ่ได้เป็นหยังเลยนี่คนใส่ร้ายเลยสิเลย
อยากนอนนอน ยังหาลูกลุกไปหาพื้นหาหยัง
หาพื้นมาจูดนี่บ่
หาพื้นมันนึ่งข้าวนะ ลูกสาวก็เป็น อัมพาตลูกสาวก็เลย
เป็นหยังล่ะ
ว่า เจ็บคอเจ็บประสาท
เป็นไข้ได้น่ะ
แบบอุก
เลยอุกอยู่ติ
แต่ไปทางไหนนอนถึงบ่รู้หี
นี่ได้ช่ำนี่ซื่อๆได้
ดวงละ 200,000 ช่ำนี่เนาะ
บ่ว่าดอก
หมดแล้วลงละล้านนะ
ฮะ
ดูละล้านนะ
<laughs>
เอามือได้ฉันเนาะจังซั่นนะ
เอาเด้อให้บ่าวจ้อยเนาะ
เออ
มาจ่ายเงินกับก็ได้แค่ตึมนะ กับไปตึมแพนตึม
นี่แหละเฮ็ดให้มันเข้าซื่อๆดอก เห็นมันคม มันบุ้ม
นี่มาบอกนะร้องเพลง กับแพนตึมแพนตึม อันนี้คือกันเลยกับตึมเลย
เนาะ
เจ้าครับตึม
มีเสียก็มีแต่โทร
เล็กช่างเลย
มีแต่โทรศัพท์พอแล้ว
ก็คือตามเล็กนะ
เออ ตามเล็ก
ตามจุดหมายมันนะ หากเขาเฮ็ดมันก็งามแล้วเขาเฮ็ด
ฮะ
เฮ็ดงามๆนะเขาเฮ็ด
เออ เห็นงามก็ เจ้าบ่แล้วมื้อนี้ก็มื้อใหม่เขาสิมาเอา
มื้อใหม่บ่แล้ว บ่แล้วแล้วมื้อนี้
บ่แล้วบ่มื้อนี้
เจ้าก็เขาก็บอก
บ่แล้วเนาะ
ข้อยบ่พาเอาให้แล้ว เดี๋ยวเจ้า